กราบนมัสการค่ะหลวงพี่ค่ะหลวงพี่เอกค่ะ
เจริญพรเจริญพรเป็นจังไดน้ออยู่ดีมีแห้งบ่น้อ
จ้ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะเป็นจั่งใดยโสธรหนาวบ่ค่ะบวชแล้ว เป็นจั่งใด
หนาวอยู่หนาวอยู่
ค่ะ
ก็
แต่แตกต่าง กับการเป็นฆราวาสบ่ค่ะหลวงพี่
ต่างหลายครับต่างหลาย
เนาะ ก็จะได้ตื่นแต่เช้า สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะ
อืม
คันเป็นฆราวาสนี่ก็สิโอ้แบบใดก็ได้เนาะค่ะ อยากดื่มฉันก็ดื่มได้เนาะ
แม่นอยู่
<laughs> แม่นบ่
<laughs> ครับ
อันนี้สิไปดื่มบ่ได้ <laughs> เพราะว่าฉันเป็นเวลาแล้วค่ะฉันก็
บ่ดื่มบ่ได้แล้ว <laughs>
คาบหนึ่งคาบเดียวเนาะค่ะก็เดี๋ยวมีฉันเพลนำแน่เนาะแม่นบ่
ครับ
มัน
มีบางมื้ออยากฉันก็บ่ฉันบ่ฉันก็ได้ฉันก็ได้
จ้ะ แต่ว่าก็สิได้สำรวมมากขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นต้อง แอดก็สิได้สำรวมในการเรียกเนาะค่ะเรียกหลวงพี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นพระแล้วเพิ่นบวชเนาะ แต่ว่า
นะ
สิบวชตลอดชีวิตพู้นล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ก็เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนล่ะครับบ่ทันรู้
<laughs> บวชตลอดชีวิตหรือว่าจะบวช
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
จักปีจักพรรษาจั่งซี้เนาะ <laughs> เอา FC ขออนุโมทนาสาธุนำหลวงพี่เอกเนาะค่ะ สาธุเด้อ
ครับ
ขอให้
สาธุสาธุ
ราบรื่นราบรื่นเนาะค่ะในการบวชครั้งนี้
ให้ร่ำๆเรื่อยๆร่ำเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นไป
จ้ะ แต่ว่าแนวทางตัวเลขก็คุยได้อยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ พูดได้
ก็ให้ได้อยู่ครับให้ได้อยู่คือเก่าหั่นล่ะเพิ่นก็ยังติดตามคือเก่าเนาะในไลน์กลุ่มก็ได้ก็เพิ่นก็
จ้ะ จ้ะ
คือว่าล่ะ ก็ที่พึ่งทางใจ <laughs> จังหนึ่งคือกันเนาะ
เนาะ ค่ะ จ้ะ ที่พึ่งทางใจ
เพิ่นมาขอพรเพิ่นมาวัดเพิ่นมาว่าเพิ่นก็มาขอพรขอโชคลาภคือกัน ก็จักสิว่าจังไดคันว่าให้ก็ได้ขอแล้วก็ให้ต่อ
เนาะ
<laughs>
ส่วนที่เราปฏิบัติก็เราก็ปฏิบัติอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแนวทางให้
แม่นครับแม่น ครับเป็นแค่แนวทาง
FC จ้ะ
มาวัดมาว่าเพิ่นก็
งวดว่างหันเนาะค่ะอาจารย์อันนั้นหลวงพี่ งวดว่างหัน519เนาะค่ะเนาะคลิปแรกเลยที่ลงเนาะค่ะ
ครับ
ก็
519 ชุดแรกเพิ่นปังๆมาตลอดล่ะครับบ่เคยหลุดหลุดยากหลุดยากชุดแรก
จ้ะ จ้ะ
หลุดยากอยู่
อันนี้ก็ ชุดแรกก็วันนี้ก็เลยจะขอชุดแรกเนาะค่ะเป็น ชุดแรกจะได้บ่ทันได้ไปทางอื่นน่ะไปหลายมันสิ
ชุดแรกล่ะชุดเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
ชุดแรกชุดเดียวเลย
จ้ะของแอดก็
ชุดเน้นๆให้พร้อมเลย
จ้ะ
ครับชุดแรกชุดเดียวแล้วก็เน้นๆให้เลย
ทาง ช่องโจพารวยก็จะเอาชุดเดียวชุดแรกตลอดค่ะ ก็เข้าตลอดเนาะค่ะเข้าติดกันมาตลอดค่ะ
นี่ล่ะชุดแรก ของอยู่แล้ว เอาพิจารณาไปโดนแล้ว ก็มีชุดเดียวเนาะให้ตัดเล่นเอานำแน่เด้อคืองวดว่างหันนั่นล่ะคือคัดแต่ตัวเด่นๆเพิ่นออกมาเนาะ519เนาะเก้าเพิ่นก็มาอีหลีอยู่ดอกเพิ่นนั่นบ่มากับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
541ก็ตัด51เอ้ย519ก็ตัด5191ไปสั่นก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้า
งวดนี้ก็ชุดเดียวเอาไปชุดเดียวก็139เนาะก็ไปตัดไปจับวินเอาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
เดี๋ยวเด้อค่ะ
โยมพ่อโยมแม่ไปตัดเอา
มีอันชุดเดียวนึงบ่ค่ะงวดนี้ สามตัวเดียว
มีชุดเดียวครับมีชุดเดียวให้เด้อโยมพ่อโยมแม่ ชุดเดียวครับ
จ้ะเดี๋ยวจะเขียนให้เพิ่นค่ะ บ่ฝันบ่ค่ะอาจารย์เอกไปอยู่ในวัดอะ
ฝันอยู่แต่ว่ามันไปเข้าลาวแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ฝันไปลาวแล้วบ่
ฝันแล้วไปเข้าลาวแล้วบ่ทันได้ฝันอีก
บัด เมื่อคืน เมื่อคืนนี่อ๋อบ่ทันได้ฝันอีกบ่คะ
ฝันแต่ก่อนมื้อลาววันศุกร์
โอ
พอดี้
ยเนาะ
มันไปเข้าลาวแล้ว
บ่ได้ตามให้ FC เนาะฝันเราไปเพื่อนบ้านแล้วว่าซั่นพ้อ
ครับก็พอดีเฮ็ดได้ตรงกันกับเลขฝันก็เลย ปล่อยไปในไลน์กลุ่มเนาะ
จ้ะ
ออกลาวแล้วคันว่าท่านฝันใหม่คันฝันใหม่สิ แจ้งไปดอกเนาะ
จ้ะคันฝัน
โยมโจ
คันแม่นได้ฝันลาวจั่งใดแจ้งให้
คันฝันกันมีเลขฝัน
FC โจเพิ่นได้นำแน่เนาะค่ะ
แม่นคันฝันเดี๋ยวสิแจ้งไปเด้อเพราะว่า มัน บ่เคยฝันจักเทื่อฝันยากอยู่แต่ว่ามานอนวัด <laughs> มาบวชแล้วล่ะเลยฝันเลยล่ะมันก็เลยไปเข้าลาวแล้ว
อ๋อ เนาะเอาคันบ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะวันอาทิตย์ที่
ครับ
5 มกราคม 2567อัดคลิปมื้อนี้ก็อยู่ในช่วงเช้าเช้าอยู่เนาะค่ะสายๆแน่ เพราะว่ารอหลวงพี่เพิ่น
ครับ
ปฏิบัติกิจทางสงฆ์ก่อนก็เลยว่าเอ๊ะโทรมาตอนนี้น่าสิพอได้
ไป งานจิตนิมนต์เพิ่งกลับมาครับงานจิตนิมนต์เพิ่นนิมนต์ขึ้นไปสวดเฮ็ดทำบุญบ้านนะครับทำบุญบ้าน
ค่ะ
เพิ่งกลับมา
อ๋อ
ครับ
พอดีล่ะอยู่ทางนี้ก็โอ้ยบวชดนๆแน่เด้อซั่นเด้อ <laughs> ให้บวชตลอดชีวิตโลดเนาะค่ะอนุโมทนาสาธุนำเด้อ FC นำอันหลวงพี่เอกเนาะค่ะพระเอกแล้วบวชแล้วเด้ออาจารย์เอกเมืองเลยเนาะค่ะ
ครับชุดเดียวเนาะพ่อโยมแม่เด้อชุดเดียวก็
บวช ชุดเดียว เอาบ่ทันได้เขียน
13 ก็จะอย่าว่ามันออกยากออกบ่ได้เด้อ1331ก็ได้ออกได้คือกันเพราะว่าตามสถิติก็เคยออก113 331เพิ่นก็ออกอยู่เด้อ ลองไปตัดเบิ่ง
สามตัวแม่นยังก็ค่ะอาจารย์เอาไหมดู
แต่ว่ามันเลขออกยากบ่ออกบ่แม่นเด้ผมเก็บสถิติมาแต่ปี51นี่13ก็ยังออกได้ออกหลายงวดอยู่ อย่าว่าอย่าไปเฮ็ดจังซั่นอย่าแบบว่าอย่าเอาความถูกใจมาใส่กับความถูกต้องยามมันออกมาสิเสียดายนำก้น13ว่าออกบ่ได้ดอกมันบ่แม่น ผมเก็บสถิติมาไว้โดนแล้ว13ก็ออกได้คือกัน31ก็ออกได้ ถึงสิเป็นเลขบ่งามเนาะ ก็คือชุดเดียวเท่านั้นล่ะก็บ่ได้ลงทุนหลาย
เอาชุดเดียวตัวได้ก็ค่ะ
139ครับ
139ค่ะ
ครับก็ตัด39 93 13 31เท่านั้นล่ะครับ
กำลังกา39เนาะค่ะ
ครับคันว่ามัก19ก็จับมาใส่เนาะเท่านั้นล่ะ
39 แล้วก็13 13หรือ 31เนาะค่ะอาจารย์เนาะสิเขียนให้เพิ่น13หรือ31ค่ะ
ครับ ครับ ก็ เอา13ครับ13นี่ล่ะ13ว่าให้เพิ่นกลับเอานำแต่ว่าก็นี่ล่ะ139อยู่ในนี่มันต้องมานำกัน
แล้วก็ 19ตัวหนึ่งเนาะค่ะ
มาก็ ครับ
ตัดเอาในนี่เนาะ
ตัดเอาโลด
จ้ะ
ครับเพราะว่าเลขของมันบ่มีหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยดอก ก็คืองวดเมื่อกี้นี่ก็เห็นแล้วว่า ก็ชุดเดียวก็ให้ไปแล้วก็ นั่นล่ะถ้าบ่ตัดออกมันก็เสียโอกาสแบบนั้นเนาะ
จ้ะ
คันว่าบ่มักเก่าหน่อยลงเพราะได้กันทุน
39 13 19นี่ชอบตัวใดค่ะอาจารย์เอก
ชอบ39ครับ
แต่ว่าโตบ่ชอบ
ครับเน้น โต ก็ โตบ่ชอบก็เล่นไว้จักเล็กจักน้อย กันทุน แต่ว่าเน้นๆให้ผมสิเน้น2ตัวคือ39เนาะ
จ้ะ
ครับเน้นให้เลย39ตัวเดียว
จ้ะ
ตัวอื่นตัดได้ชุดอื่นก็ คือกันไว้กันทุนจังไดก็ต้องมาครับ
งวดนี้คืออาจารย์เอกให้3ตัวเม็ดเดียวชุดเดียวเนาะค่ะ บ่ได้ให้หลายหางเนาะค่ะ
ครับ 39 ครับหางเดียวนี่ล่ะ
จ้ะ
กันมา3ตัวตรงแห้งสิบ่งามอยู่บ่ <laughs> เบิ่ง
<laughs> เนาะค่ะ
พิจารณาเบิ่ง ครับ
ให้ต่องวดเนาะค่ะอุ้ยเลข3ตัดแล้วก็ได้3หางเนาะค่ะ 39 13 19อย่าลืมกลับด้วยนะคะ
ครับ หาง
เนาะ ลางเที่ย
ครับ
เป็นโชคเป็นลาภ
เอาไปลองพิจารณาเบิ่งโยมพ่อโยมแม่ก็ได้คันมักนำก็ทำตามจัดไป
จ้ะ คันจังใด พรุ่งนี้เนาะค่ะอาจารย์เอกมื้อแลงกันแม่นอาจารย์เอกฝันดีจังใดเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะ
ครับ
ตามต่อเนาะค่ะเอาเล่าก็ขอจักอันคลิปได้เป็นหยังเล่าก็ได้
แจ้ง เล่าบ่ทันได้เบิ่งไว้อยู่ครับ
อ๋อเอาซะนะ
เดี๋ยวเล่าจังเอาคลิปหน้าเนาะ
มื้อแลงเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ช่วงแลงว่างจักโมงค่ะทำวัดแล้วจักโมงค่ะ
ได้มื้ออื่น ก็ เอาจัก2 ทุ่มครับ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาคัน มื้อแลงก็สิได้ตามลาวพัฒนาให้เนาะค่ะสำหรับ
ครับ
คลิปนี้อวยพรให้ FC เนี่ยค่ะอาจารย์
ก็สาธุ สาธุเด้อนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นร่วมบุญร่วมกุศลมาเนาะ ในครั้งนี้เนาะก็ขออนุโมทนาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆขึ้นไปขึ้นไปเนาะ สาธุ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์เอกค่ะ กราบนมัสการค่ะอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ การแนวทางของอาจารย์เอกเมืองเลยนะคะ เป็นหลวงพี่เอกเนาะค่ะ ต้องเรียกหลวงพี่เอกเพราะว่าบวชแล้วเนาะค่ะ การแนวทางรัฐบาลไทยเข้าติดกันหลายงวดแล้วเด้อของอาจารย์เอกเนาะค่ะ ตั้งแต่ให้ต่องวดเนี่ยก็จะเข้าตลอด เข้าดีดีค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทาง แนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมาน หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนเป็นรางวัลที่ 1 เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ